ใจมีนี่ 3-4 ปีปล่อยมาตลอดบ่มี ก็เลยตัดสินใจบ่เอานะคะ ก็เลย
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินข้าวกับอาย มื้อนี้อายมีเมนูเป็นกุ้ง คั่วกุ้ง แล้วก็เป็นนึ่งกะปู แจ่วจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ 10 บาทมื้อนี้ กินหมดบ่หมดสิไปย่างโคกจ้ะ ผักก็มีผักหัวปี ผักอร่อยจ้ะ แจ่วก็เฮ็ดแบบใส่กุ้งจ่อมนำ แล้วก็ซอยตะไคร้ใส่จ้ะเนาะ ไผบ่แซ่บ อายแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เมนูแซ่บบ้านเฮาแบบนี้แหละจ้ะ มา ได้การ กุ้งจ่อมอายเป็นเนาะ อันนี้อายมาเฮ็ดแบบแจ่ว ใจดีเดียวอายสิกินแต่มัน แซ่บยาย ตัวผู้ ตัวเมีย น้อยๆ ส่ำนี้ละพอดีกิน อัดช่องฟรีซไว้จ้ะ ช่วงนี้อายก็สิบ่ค่อยได้ลงทะเลปานใด ย้อนหยังหนาว เซาหนาวจั่งลง หอมแขก พ่อใหญ่กินข้าวแล้วนะจ้า อยู่ข้างนอก จะแม่นเจ้ากินหยังก็เป็นตาแซ่บนะยาย อีเลย งดเจ้าของ บ่แซ่บแต่คนบ่สำบาย ช่วงนี้ปูวางไข่บ่เนาะ ไข่หลายค่ะ น้องอากินผักเก่งจังค่ะ อายมักกินผักจ้ะ แม่อายนี่ฮู้เลย อายเคยบอกให้ฟังแล้ว เพิ่นไปวัดนี่ เวลาที่แม่ออกกินเหลือนะ เพิ่นสิเมี้ยน แจ่วเอ้ย ผักเอ้ย เอามือให้ลูกจ้ะ แม่อาย ส้มผักแบบนี้มักหลาย จนได้มาเฮ็ดเอง ปกติอายบ่สิเฮ็ดกินเป็น บ่แม่นเฮ็ดกินบ่เป็นดอก บ่เฮ็ดนี่ล่ะ เพราะว่าหยัง จะทำทำไม จะทำทำไมในเมื่อซื้อกินมันสุขสบาย บ้านเฮาน่ะ มันสุขสบายพี่น้อง บ่เฮ็ดแล้วเนาะ เฮ็ดมันก็เฮ็ด ถ้าสมมุติเฮ็ดกินนี่กินสามสี่คนนี่เฮ็ดกินคุ้มนะ แต่ถ้าอยู่ผู้เดียวนี่เฮ็ดกินบ่คุ้ม เพราะว่ามันก็ซื้อส่ำราคาสามสี่คนคือกัน ก็คือ 100 200 300 คือกัน ในการที่เฮาสิมาผัดกะเพราอะนะพี่น้อง อายก็เลยเลือกแบบว่าสำเร็จดีกว่านะคะ แต่ว่าพอมาอยู่ต่างประเทศนะ มันบ่ได้มีเด้อค่ะ แม่นบ่ มันก็ต้องเฮ็ดเองเด้อสะยาย เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็แซ่บเฉยแล้ว อายบ่เคยเครียดคนที่บอกวิธีเฮ็ดอาหารเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าอายเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น อายก็เบิ่งยูทูบ เบิ่งไปเรื่อยๆ ค่อยๆ เก่งเอา เฮ็ดกับข้าว ถ้าเฮ็ดให้เจ้าของกินบ่แซ่บก็อย่าสุคิดอยากไปเฮ็ดให้ไผเนาะ มัน หนาวหลาย หาปูยากยากเดี๋ยวนี้นะ สิให้อายหาซื้อของกินได้จั่งใดเนาะ ของกินอายเต็มตู้เย็นอยู่พี่น้องจ๋า อายกินบ่ยากพร้อมแหละ นี่แจ่วนี่อีหลีนะ บ่มีกุ้ง อายมีแค่แจ่วนี่ แล้วละจ้า บ่ยาก กุ้งมันนี่เพิ่นยังกินบ่เป็นเลยจ้ะ ขนาดกุ้งใหญ่เพิ่นยังกินบ่เป็น มันกินบ่เป็นดอก เพิ่นบ่มักมากุ้งมาแกะให้ยุ่งยากเพิ่นว่า ถ้าพาเพิ่นไปร้านกะปูนี่เสียเงินถิ่ม กินบ่เป็น บ่แม่นกินบ่เป็น กินแบบคนไทยเสียดายไหม มัน จ้ำแจ่วเนาะ พริกจินดาบ่นี่เขาเอิ้น แม่นบ่ แจ่วนะคะ ผัก ข้าวเหนียว ต้มไข่ พอแล้ว ชีวิตในมื้อนึง อยู่ได้ แต่ว่า อยู่แบบนี้เนาะ อ้ายบ่มีรายจ่ายพี่น้องจ้ะ รับอย่างเดียวเนาะ ว่าสิบ่มีรายจ่ายก็มีอยู่ ทางไทยเล็กน้อย แต่แบบ เช่าบ้านเช่าหยังแบบนี้มันบ่มีไง พ่อใหญ่เป็นคนดูแลเนาะ เงินยูทูบอ้ายก็รับอย่างเดียวไง มันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้อ้ายมีเงินเก็บในการกลับไทยนะคะ ไว้ มีคนถามอ้ายว่า อ้ายสิกลับเดือนใด ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะคะ ตั๋วของอ้ายอยู่ได้ฮอดเดือนเมษา เป็นตั๋วเปลี่ยนอะพี่น้อง เปลี่ยนได้ ticket changing อะ อ้ายก็สามารถเปลี่ยนจนฮอดเดือนเมษาจ้ะ นั่นแหละ ก็อาจสิกลับเมษาเลย ก็เบิ่งก่อน พ่อใหญ่เพิ่นกลับนำบ่ บ่รู้จ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นขี้คร้าน ก็เลยบ่ได้ถามอีก แล้วแต่เพิ่น กลับอยู่นานไหม ส่ำปกติที่อ้ายเมือจ้ะ 3 เดือน 4 เดือน แต่ปีที่แล้วเนี่ย มีปัญหาเนาะ โควิดแน่นั่นนี่นะ มันก็เลยแบบว่าเป็นการอ้ายอยู่ฮอด 6-7 เดือน ปัญหาเนี่ย หลายอย่างนะคะ ปัญหาเรื่องส่วนตัวแน่ จั่งนั้นจั่งนี้นะคะ แต่เรื่องส่วนตัวนะคะทุกคน เรื่องส่วนตัวบ่จำเป็น อย่าเล่าให้ไผฟัง เป็นหยังล่ะยาย ก็เขาบอกแล้วว่าเรื่องส่วนตัว ถ้าเจ้าเล่าปุ๊บ เป็นเรื่องส่วนรวมได้บัดนี้ แม่นอยู่ว่าเจ้าอย่าบอกไผเด้อ อย่าบอกไผเด้อ มีเรื่องเล่าให้ฟัง คำว่าอย่าบอกไผเด้อนี่ไวกว่าฮอดแสง ไวกว่าฮอดบั้งไฟ บรูม ฮอด EA EB EC ED ฮอด EZ ล่ะ เอ้า กูบอกว่าอย่าบอกไผเด้อ ก็กูบ่ได้บอกไผ ใช่ปะ ไปเล่าต่ออีกผู้หนึ่งกะ มึงอย่าบอกไผได้ อีอายมันด่ากูได้ ถ้ามันฮู้อะ ฮะ อีนั่นก็ เออ กูบ่บอกไผดอก อีเอ อีเอก็ มึง ว่าซั่น ไปเว้านำอีบีล่ะ กูมีเรื่องอีอายเว้าให้มึงฟัง เว้าให้ฟังเนาะพี่น้อง อย่าละมาแล้วจ้ะ มึงอย่าบอกไผเลยบี ว่ามา กูบ่บอกไผดอก คำว่าบ่บอกไผฮู้จักกันหมดหมู่บ้านจ้ะ นะคะ เลยเป็นสาเหตุหนึ่ง เวลาอายมีเรื่องทุกข์เรื่องยากเรื่องหยังกะอย่า อายสิเป็นคนบ่เล่าให้ไผฟังนะคะ นอกจากว่ามันเป็นอหย่างที่แบบสุดๆ มาเว้าทางยูทูบเลย อายบ่เว้าแค่คนเดียว เว้าให้คนทั้งโลกรู้เลยจ้ะ นิสัยอายแบบนั้นนะคะ ตอนที่อายเมือไทยรอบก่อนเนาะ หลายคนมันก็สงสัย ว่าอายเลิกกับพ่อใหญ่หรือเปล่า คือเมือนานแท้ แม่นบ่ อายก็พยายามแบบ อายบ่เว้าเนาะ มันก็มีผิดกันบ้าง คือว่าชีวิตมันก็เป็นปกติ พอมันจูนกันมาค่ะ กลับมาหากันนะคะ ก็เรื่องเป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่ อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่เฮาบ่ได้เลิกกันเนาะ อายก็บ่ได้คิดตัวเลยล่ะ บัดสุดท้ายเฮาก็ฮู้ว่า เออ เฮาไปจากกันบ่ได้เนาะ เฮาก็กลับมาหากัน อายก็บ่ได้เล่าแบบว่า เออ อายเลิกกับพ่อใหญ่เด้อ จั่งนั้นจั่งนี้ ไม่เคยพูดนะ ไม่เลย ว่าบ่ได้บอกเพราะว่ามีปัญหาว่าหยัง เพราะว่าใช้ชีวิตปกติ ก็บ่ได้ผิดบ่ได้หยังกันเนาะ แค่อายเมือไทย เพื่อ มันก็เป็นของอายทุกปีเนาะ แบบเมือไทยมาอยู่นี่ 6 เดือน ไปอยู่นั่น 6 เดือน ก็เป็นตั้งแต่เพิ่นเลิกเฮ็ดงานอยู่เกาหลี ก็เป็นการสัญญากัน ไม่ค่ะ ก็หลายๆ คนก็สงสัย ป๊าด ฉันว่าได้กินข้าวอะ ได้เว้าแล้วก็กินข้าวหมดติ๊บ ยังบ่อิ่มเลย ตายห่าบาดนี้ พอเถอะ นี่แหละค่ะ ก็เลยว่าเรื่องส่วนตัวคือส่วนตัว แล้วอายอยู่บ้านนะคะ น้อยมากที่อายสิไปนั่งเว้าพื้นนำคน เพราะว่าหยัง อายเว้าพื้นบ่เป็นแหม อายเว้าพื้นบ่เป็นก็เว้าเป็นอยู่จ้ะ
อายว่ามันไร้สาระที่สิมานั่งเว้าพื้นเว้านั่นเว้านี่กันมา 2-3 ชั่วโมง เอาเวลานี้ไปเฮ็ดแนวอื่นดีกว่านะคะ มันก็เลยเป็นสไตล์ของอายเลยว่า อยู่คนเดียว เว้าผู้เดียว เป็นบ้าบ่กะใกล้แล้วได้เนาะ <laughs> นะคะทุกคน เรื่องส่วนตัว แม้แต่คนไว้ใจอีหลี แม้แต่หมู่สนิทนะคะ นอกจากว่าอายนี่สิมีหมู่สนิทอยู่ผู้หนึ่งที่แบบว่าสามารถพูดให้ฟังได้นะ แล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวอีหลี ไม่เป็นเรื่องส่วนรวมนะคะ แต่ว่าอายก็ยังเลือกที่สิบ่เล่าให้ไผฟัง ส่วนตัวคือส่วนตัว ส่วนรวมคือส่วนรวม เว้าปุ๊บนี่ ว้าย มึงอย่าบอกไผเด้อนี่ คำว่ามึงอย่าบอกไผเด้อนี่ ไปเร็วกว่าฮอดบั้งไฟยโสธรนะคะ มันบ่มีอยู่จริงนะคะ จั่งใดก็คือเว้าแน่นอน เว้าอีหลีพี่น้อง เว้าแน่นอน มีการเว้าออกไปแน่นอนนะคะ เก็บไว้ดีที่สุดนะ นอกจากว่าเฮาอึดอัดอีหลี ไปเว้าให้พ่อแม่เฮาฟัง แต่โดยส่วนมากแล้วนิสัยของอายเด้อ ถามพ่อแม่อายได้จ้ะ อายบ่เคยเอาความทุกข์ของเจ้าของไปให้คนในครอบครัวเลย ตั้งแต่อายเกิดเป็นอายนะคะ ตั้งแต่อายเกิดเป็นอาย อายบ่เคยเอาความทุกข์ของเจ้าของไปเล่าให้พ่อแม่ฟังเลยนะ ชีวิตตอนแต่งงานเทื่อแรกล้ม อายก็บ่ได้บอกเลยว่าล้มนะคะ จนแบบว่าเลิกกันแล้วเรียบร้อยจั่งโทรไปบอก ไห้เทื่อเดียวจบ ผ่านไป พ่อแม่ก็ลูบหัว เออ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ส่ำหั้นแล้วกะ เรื่องบ่มีเงินบ่มีทองจะใช้อยู่ในสาวโรงงาน อายก็เคยเล่าให้ฟังแล้ว ทั้งๆ ที่ตอนนั้นแม่อายก็พอมีเงิน อายก็บ่เคยเมะขอเงินเนี่ย อายก็ไปของอายได้ ไปกู้เงินกู้ทองไปของอายได้ เพราะว่าอายปฏิญาณตนเจ้าของว่า พ่อแม่เนี่ย เพื่อเพิ่นสิเบ่งเฮามานี่ เพิ่นก็เจ็บปวดมากพอแล้วนะคะทุกคน เพื่อเพิ่นสิเบ่งเฮามาเจ็บปวดมากพอแล้ว ตอนเป็นเด็กน้อยคิดได้บ่ บ่ได้คิดได้แบบนี้ดอกจ้ะ มันมาคิดได้ก็ตอนวัยกลางคนตอนเฒ่าเนี่ยแหละ คนเฮาเนาะ พอทีนี้น่ะ เบ่งเฮามาก็เจ็บปวดพอแฮงแล้ว เพื่อเฮาสิเลี้ยงเฮาจนใหญ่จนโตนะคะ 10 ขวบนี่ยังบ่ใหญ่เด้ 10 ขวบนี่ยังบ่ใหญ่นะ 14 15 ก็ยังเป็นห่วง 20 ปีก็ยังเป็นห่วง 20 21 จนเฒ่าก็ยังเป็นห่วงนะคะ ว่าคำว่าพ่อแม่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย กะถ้ามีครอบครัวไปแหน่กะดีไปแหน่จักหน่อย แต่ความเป็นห่วงพ่อแม่ก็ยังเป็นห่วงเหมือนเดิมนะคะ เพื่อสิเลี้ยงลูกจนใหญ่ ทุกข์ยากอีก ใหญ่บ่พอก็ยังเอาความเดือดร้อนมาให้พ่อแม่อีกนะคะ อายก็เลยคิดว่า โอ้ย อาย ถ้าเรื่องทุกข์นี่สิบ่เว้าเลย แต่เรื่องสุขใจนี่อายสิโทรไปหาพ่อแม่เลยนะ โทรบอกคนในครอบครัวเลยว่า จั่งนี้เด้อ จั่งนั้นเด้อ ออกรถเด้อ อยากเฮ็ดรีสอร์ทเด้อ จั่งนั้นจั่งนี้ คืออยากให้พ่อแม่เห็นความสำเร็จของเฮานะ อยากเห็นความสำเร็จของเฮา อยากให้พ่อแม่มีน้ำตา ตอนที่ลูกสำเร็จนะคะ อยากให้พ่อแม่มีน้ำตานะ แต่บ่ได้มีน้ำตาแบบเสียใจเด้ มีน้ำตาแบบปลื้มปริ่มดีใจนะทุกคน นั่นแหละค่ะ การที่พ่อแม่มีน้ำตาออกมานี่มันจะมีอยู่สองอย่างนะคะ ดีใจกับเสียใจนะคะ ดีใจพ่อแม่ก็น้ำตาไหลปลื้มปริ่ม ดีใจแทนลูกที่ลูกได้เป็นผู้เป็นคนนะคะ เสียใจบ่เป็นผู้บ่เป็นคนก็น้ำตาไหลคือกัน เฮาเลือกได้นะคะ ว่าเฮาอยากให้พ่อแม่ของเฮานี่น้ำตาไหลแบบใด แบบปลื้มปริ่ม หรือว่าแบบเสียใจนะคะทุกคน คนสมัยคุมื้อนี้ ถ้าสมมุติว่าคิดแบบฝรั่ง ฝรั่งเนี่ยนะคะ เวลาลูกมีลูกมาเนี่ย เขาจะอาศัยลูกน้อยมาก พี่น้องสิเห็นว่าเฒ่าแก่ไปเขาก็ใช้ชีวิตของเขา หรือถ้าเขาบ่ไหวจริงๆ เขาจะไปบ้านพักคนชรา เขาจะไม่เหมือนคนเอเชียของเราเนาะ ที่เฒ่าแก่มาจะพึ่งลูกพึ่งหลานนะคะ นั่นแหละ คนเอเชียเฮาการเลี้ยงลูกก็คือได้พึ่งลูกพึ่งหลานเมื่อเฒ่ามา แต่ฝรั่งความคิดของเขามันจะแตกต่างกับเราที่เวลาเฒ่ามาเขาจะพึ่งพาตัวเองนะคะ เป็นหยังฝรั่งคือทำงานหนักกว่าคนไทย เพราะว่าเหตุผลคือแก่มาเขาจะไม่ลำบากผู้คนที่อยู่ข้างหลังนะคะ อ้ายก็เลยเป็นความคิดว่าที่หลายคนถามอ้ายว่าทำไมไม่เอาลูกนะคะ ทำไมถึงไม่เอาลูกแรกๆนะคะ ตอนที่อ้ายอยู่กับพ่อใหญ่แรกๆนะ อ้ายก็อยากมีลูกเนาะ ด้วยความที่อ้ายก็บ่เคยมีลูกเนาะ อ้ายก็บ่เคยมีลูก อ้ายก็อยากมีลูกคือกัน แต่ด้วยความที่ผ่านไปแล้วเฮาปล่อยๆๆ มันบ่มีพี่น้อง เฮาก็คิดว่าเซาหั้นนะ ก็เซา เซาเถาะ บัดนี้เฮาก็แค่มาคิดแบบว่าฝรั่งดีกว่า คือเฮาหาเงิน หาเงิน ตอนนี้เฮามีแรงทำ เราทำนะคะ มื้อใดที่เฮาหมดแรงทำ เฮาก็จั่งเซาเนาะ อ้ายก็เลยคิดว่า บ่เอาแล้วลูกเนาะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นอยากมาเกิด เพิ่นก็คงสิอยากมาเกิดตั้งแต่แรกเนาะ แต่เพิ่นก็เลือกที่สิบ่มาเกิดกับเฮานะคะ พี่น้องรู้จักคำว่าผีซ้ำดำพลอยบ่ คนที่ทุกข์ที่ยากนะ ลูกดกแฮงนะ แฮงบ่อยากมี บ่กินยาคุมแค่เม็ดเดียว ลูกมานะ บ่อยากมีปานใด เอาท้ายปีหัวปีมารุมมาตุ้มนะคะ เยอะแยะไปหมด บ่อยากท้อง แฮงท้อง เงินซื้อยาคุมสิกินบ่มี เอาเทื่อเดียวท้องซ้ำ บัดคนที่ตั้งใจมีนี่ 3-4 ปีปล่อยมาตลอดบ่มี ก็เลยตัดสินใจบ่เอานะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าตั้งใจเฮ็ดงาน เฮ็ดงาน เฮ็ดงาน เฮ็ดงานให้หนักๆๆๆๆ เฒ่ามาเนาะ เฮ็ดงานให้หนักๆ มีเงินนะคะ สิ่งที่เราจะมีความสุขตอนแก่วัยเกษียณ หนึ่ง ร่างกายแข็งแรง สอง มีเงินนะคะ มีสองอย่างนี้สามารถใช้ชีวิตในตอนแก่ตอนเกษียณได้สบายแน่นอนนะคะ ไผดูแลเจ้า พี่น้อง ถ้ามีเงินนะคะ เฮาจ้างคนดูแลได้นะคะทุกคน สอง สุขภาพแข็งแรง เฮาไปไสมาไสได้ สองอย่างนี้สำคัญมากในการใช้ชีวิตตอนเกษียณนะคะทุกคนจ้ะ นั่นแหละค่ะ สมัยทุกวันนี้ถ้าเราคิดว่าเฮาบ่ต้องพึ่งพาลูก เพราะว่าการมีลูกทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าจะพึ่งพาได้นะคะทุกคน ถ้าเจ้าพึ่งพาได้เจ้าก็บุญของเจ้า แต่โดยส่วนมากแล้วนะคะ ลูกคุมื้อนี้กะ เขาก็ใหญ่ เขาก็แตกกอไปของเขาเจ้า แตกกิ่งก้านสาขาไปมีครอบครัวของเขาเจ้านะคะ บางเทื่อเขาเจ้าก็อาจสิมองว่าเฮาน่ะเป็นภาระก็ได้นะคะ เขาอาจสิเลี้ยงเฮาได้อยู่ แต่ก็บ่เต็มร้อย เพราะว่าหยัง เขาก็มีหน้าที่ของเขาเจ้า เขาเจ้าก็มีครอบครัว มีลูกมีหลานของเขาเจ้า นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่อายคิดว่า บ่มีลูกก็โอเคนะคะ ถ้าถามว่ายังคิดอยากมีบ่ ยังคิดนะคะทุกคน แต่ก็หั้นแหละจ้ะ ก็หาเงินเนาะ หาเงินไปเรื่อยๆนะคะ เฮ็ดร่างกายเจ้าของให้แข็งแรงก็พอแล้วนะคะ อายก็เลยมาตอบทุกคนว่า ที่เพิ่นถามว่าอยากให้น้องอายมีลูกกับป๊าคงจะน่ารัก ลูกครึ่งฝรั่งเศส ป๊าเพิ่นก็หน้าตาดี น้องอายก็ค่อนข้างที่สิน่ารักอีหยังประมาณนี้นะ ลูกออกมาต้องน่ารักแน่นอนเลย อยากได้จ้ะ แต่เคยปล่อยปี 2 ปีเลยนะคะ อายก็คิดว่าอายยังเป็นเด็กน้อย พ่อใหญ่ก็ยังโอเคนะ นั่นแหละ เพิ่นบ่มาก็แสดงว่าเฮาก็บ่ได้มีบุญต่อกัน เฮาก็บ่ได้มาเป็นพ่อแม่ลูกกันนะ เพิ่นก็อาจสิอยากให้เฮาอยู่ส่ำนี้ อยู่แบบนี้ แบบนี้นะ แต่ถามว่ามีความสุขบ่ บ่มีลูก โอ้ พี่น้อง อายรู้สึกว่ามีความสุขแฮงนะคะ อยากไปไสเฮ็ดหยังก็บ่ต้องกังวลนะคะ ถ้าถามว่าแก่เฒ่ามาไผสิดูแล ถ้าบ่มีลูกหลาน พี่น้อง ถ้าเฮาคิดแบบโบราณมันก็แม่นนะคะ ว่าลูกหลานต้องอาศัย แต่ถ้าเฮาคิดแบบคนยุคใหม่ก็คือเฮาต้องมีเงิน แล้วก็ร่างกายแข็งแรง แล้วมันก็จะมีคนดูแลเราเองนะคะทุกคนจ้ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่มากินกุ้งกับอายนะคะ มื้อนี้ก็บ่ค่อยยากปานใด <laughs> ข้าวหมดติ๊บหนึ่งนะคะทุกคน ข้าวหมดติ๊บหนึ่ง แต่อาหารก็ยังส่ำเก่า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย